ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านพักชาวบ้านหมู่ที่ 1 ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สามารถบันทึกเหตุการณ์ขณะช้างป่าใช้เท้าพังรั้วเข้ามาในบ้าน โดยในภาพจะเห็นประตูบ้านปิดอยู่ และมีช้างป่าเดินข้ามถนนลาดยาง สาย 3052 วังน้ำเขียวเขาใหญ่ มารอหน้าประตูบ้าน จากนั้นช้างป่าตัวใหญ่ได้ใช้เท้าเหยียบเสารั้วลวดหนามและเดินข้ามรั้วเข้ามาในบริเวณบ้าน ก่อนจะเข้ามากินผลไม้ในสวน เจ้าของบ้านหลังดังกล่าวให้ข้อมูลว่าทุกวันนี้ช้างป่าเขาใหญ่ยังลงมาหากินในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่องทุกวัน ซึ่งทำให้ทรัพย์สินของชาวบ้านพังเสียหาย ส่วนผลผลิตทางการเกษตรก็ถูกช้างกัดกินได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน เบื้องต้นพบว่าช้างป่าโขลงนี้เป็นช้างป่าที่มากันเป็นครอบครัว มีช้างป่าเพศเมียและมีลูกช้างอายุไม่เกิน 1 ปีรวม 4 ตัว ทั้งนี้ช้างป่าได้บุกเข้ามากินกระท้อน โค่นต้นกระท้อนให้ล้มลง และยังฉีกกิ่งขนาดเล็กออกทำให้ต้นกระท้อนได้รับความเสียหาย เจ้าของบ้านบอกด้วยว่าช้างป่าโขลงนี้จะหากินและนอนอยู่ในพื้นที่ ไม่ไกลจากบ้านพักของตนเอง โดยก่อนหน้านี้ช้างได้เข้าไปกินอ้อยและไร่ข้าวโพดของชาวบ้าน แต่ปัจจุบันช้างได้เข้ามากินผลไม้ที่ชาวบ้านปลูกอาทิกล้วย กระท้อน มะละกอและมะพร้าว ทั้งนี้อยากให้เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ขอย3ตะเคียนงาม ซึ่งอยู่ในพื้นที่ออกมาช่วยดูแล เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนน